พืชกินได้สร้างวัคซีนในร่างกาย ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามอย่างยิ่งที่สร้างวัคซีนขึ้นมาเพื่อป้องกันการติดเชื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่มีการแพร่ระบาดของไวรัส แต่ว่ากว่าจะพัฒนาได้มันก็คงเป็นปีนะครับ เรามีวิธีการที่จะทำเช่นนั้นได้โดยที่ไม่ต้องรอเวลา ถ้าหากว่าเราสามารถใช้อาหารรับประทานแล้วสร้างเป็นยาให้ได้นะครับ การสร้างภูมิคุ้มกันโดยวัคซีนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าจะทำได้ก็คือต้องให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมาในร่างกาย ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะ ที เอช สิบเจ็ด เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วมันจะหลั่งสารสองสารคือ interleukin สิบเจ็ด และ ยี่สิบสอง สารทั้งสองนี่จะไปเพิ่มภูมิคุ้มกันที่เยื่อพื้นผิวให้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น เยื่อบุพื้นผิวคืออะไร ก็คือส่วนของร่างกายที่แบ่งระหว่างภายนอกร่างกายกับภายใน ไม่ว่าจะเป็นภายในดวงตาในโพรงจมูกในปากในระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหาร ระบบสืบพันธุ์หรือแม้กระทั่งระบบขับถ่าย เมื่อเยื่อบุพื้นผิวตรงนี้มีภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้น เชื้อก็จะไม่เข้า นี่คือวิธีการป้องกันเชื้อไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย ไม่ให้มีการติดเชื้อได้ฉมังที่สุด คราวนี้ถ้ามีการพลัดพรากของเชื้อเข้าไป เนื่องจากมีเยื่อบุพื้นผิวมีตำหนิหรือมีแผลเชื้อมันจะเข้าไปในร่างกาย เพราะเชื้อไม่สามารถอยู่เฉยๆของมัน เพื่อเพิ่มจำนวนของมันก็ปีตัวมันเองในเซลล์นะครับก็กลายเป็นเซลล์ที่ติดเชื้อ ที เอช สิบเจ็ด ที่เรากระตุ้นขึ้นมา ก็สามารถทำให้เม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งคือเรียกว่าเซลล์ทีพิฆาตจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เมื่อมีเซลล์ติดเชื้อมา มันมีสัญลักษณ์ มันมีตำหนิ บอกว่าเซลล์เม็ดเนี้ยมันเป็นเซลล์ที่ติดเชื้อแล้ว เซลล์ทีพิฆาตมันจะวิ่งเข้าไปหา แล้วก็ย่อยสลายเซลล์ติดเชื้อนั้นพร้อมๆกับไวรัสที่อยู่ข้างใน จึงทำให้ไวรัสเนี่ยไม่สามารถหลุดออกไปจากเซลล์ติดเชื้อ จึงเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้เชื้อลุกลามตั้งแต่ต้นลมมันโดยสรุป ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มภูมิคุ้มกันที่เยื่อบุพื้นผิว ป้องกันเซลล์ติดเชื้อไม่ให้ลุกลามต่อไป เรามีนวัตกรรมหนึ่ง ซึ่งเป็นการวิจัยของคณะนักวิจัยออกฤทธิ์บินพิสูจน์โดยศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่าสามารถกระตุ้น ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมาได้หลายเท่าตัว ใช้แล้วเริ่มกระตุ้นเลยจนกระทั่งวันที่ สิบห้า เนี่ยมันสามารถกระตุ้น ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นไปถึง ห้า เท่าหรือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมนี้ก็สร้าง ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งก็คือตัวที่พร้อมจะทำหน้าที่เป็นวัคซีนในร่างกายของเรานั่นเองครับ